สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ตอนนี้คุณเหนือกว่าศัตรูยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายว่าตอนนี้คุณเหนือกว่าศัตรูยังไงบ้าง ขอดูหน่อยว่าศัตรูทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะครับ ศัตรูคิดจะทำอะไรกับคุณบ้าง อยากเอาชนะครับ อยากรบ อยากเอาชนะ อยากปะทะนะครับ อยากชนะคุณ อยากเหนือกว่าคุณนะครับ อยากเร็วกว่าคุณ อยากได้ดีกว่าคุณนะครับ อะไรก็ตามที่ทำคล้ายๆกัน อยากจะทำได้เร็วกว่าคุณ อยากจะได้ดีกว่าคุณ อยากจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมากกว่าคุณ หยิบจับอะไรก็อยากจะเห็นผลชัดเจนมากกว่าคุณ เงินทองก็อยากจะเงินทองไหลมาเทมาอู้ฟู่มากกว่าคุณ ขยันก็อยากจะขยันแข่งกับคุณนะครับ อยากจะโชว์ว่าเขาขยันกว่า เขาทำแล้วเขาสำเร็จ เขารุ่งเรือง เขาอู้ฟู่กว่าคุณนะครับ <laughs> อยากรวยกว่าด้วย อยากรวยกว่า อยากมีทรัพย์สมบัติที่มากกว่า อยากแสดงให้เห็นว่าเขามีโอกาสเรื่องทรัพย์สินทั้งเรื่องการเงินที่มากกว่าคุณนะครับ อยากแสดงออกว่าเขาตัดสินใจได้เฉียบคมเฉียบขาด ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ตัดสินใจได้ดีกว่านะครับ อยากโชว์ศักยภาพเรื่องการตัดสินใจนั่นแหละนะครับ อยากโชว์ว่าเขามีกินมีใช้มากกว่าคุณ อยากโชว์ว่าเขาเป็นคนที่ดีกว่าคุณ มีน้ำใจกว่าคุณ มีพรรคพวก มีกัลยาณมิตร มี connection ที่ดีกว่าคุณ มีครอบครัว มีชาติตระกูลที่ดีกว่า อยากโชว์ว่าเขาเป็นผู้บริหารที่เก่งกว่านะครับ ถ้าได้เป็นผู้บริหารเหมือนกัน เขาอยากโชว์ว่าเขาเป็นผู้บริหารที่เก่งกว่า อยากโชว์ว่าเขามีโอกาสมากกว่าคุณนะครับ เขามีโอกาสมากกว่าคุณ แค่เขาไม่รับโอกาสนั้นไว้เฉยๆนะครับ จริงๆเขามีโอกาสมากกว่านี้ แต่เขาไม่รับไว้เฉยๆ เขามีทางเลือกมากกว่าคุณอีก อยากจะโชว์ว่าเขามีความรู้ เขามีจิตใจที่ดีกว่า เป็นคนที่ถือศีลธรรมเยอะกว่าคุณนะครับ มีความรู้มากกว่า มีการยึดถือศีลธรรมจารีตประเพณีที่เหนือกว่า มีมารยาทมากกว่า นี่คือสิ่งที่ศัตรูคิดจะทำอะไรกับคุณบ้างนะ ศัตรูคิดจะทำอะไรกับคุณไว้บ้าง ทีนี้เรามาดูคำทำนายกันครับว่า ตอนนี้คุณเหนือกว่าศัตรูยังไงบ้าง ขอดูหน่อยว่าตอนนี้คุณเหนือกว่าศัตรูยังไงบ้าง เหนือกว่ามันทุกเรื่องนั่นแหละนะครับเหนือกว่าทุกเรื่องเลยคือสิ่งที่เขาพยายามจะทำ สิ่งที่เขาพยายามจะแสดงออก อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ คุณนั้นน่ะ มีพร้อม คุณมีพร้อมแล้วทุกๆเรื่อง คุณมีไว้รอแล้วทุกๆเรื่องนะครับถึงพร้อมมีพร้อมแล้วทุกๆเรื่องนะครับ ถัดมา คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีกว่าคุณมี connection ที่ดีกว่า คุณมีเสน่ห์มากกว่า ถ้าแข่งกันเรื่อง ใครชอบคุณกว่า ใครคนนั้นก็ชอบคุณมากกว่านะครับ วัดกันเลยว่า ชอบศัตรูกับชอบคุณมากกว่า ชอบใครนะครับชอบคุณนั่นแหละนะ ถัดมา เรื่องที่เหนือกว่าเรื่องถัดมาคุณขยันกว่าครับเขาพยายามแสดงออกว่าเขาขยันเจริญรุ่งเรืองกว่าคุณใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคุณขยันกว่าแล้วก็เจริญรุ่งเรืองกว่าครับ ผลลัพธ์ของความขยัน ความอู้ฟู่คุณก็มีมากกว่านะครับ เขาแสดงออกว่าจะมีโอกาสมากกว่าคุณใช่ไหมไพ่ใบเดียวกันเลย <laughs> เขาแสดงออกว่าเขาจะมีโอกาสมากกว่าคุณใช่ไหม ทีเนี้ยจะบอกว่า คุณนี่แหละโอกาสมากกว่าเขาอีกโอกาสดีกว่าเขาอีก ที่คุณสละไปนะครับโอกาสที่คุณสละไปที่คุณไม่เลือกเนี่ยดีกว่าเขาอีก เพียบพร้อมกว่าเขาอีกนะครับ ถัดมา เขาพยายามจะชูโรงว่าเขามีมารยาท ดีใช่ไหมเขาพยายามชูโรงว่าเขารู้ เขาเป็นคนที่มีระเบียบมีความรู้มากใช่ไหมแต่คุณน่ะ รู้มากกว่าเขาอีกนะครับระดับความรู้ของคุณเนี่ยมากกว่าเขาคุณรู้แม้กระทั่ง บรรยากาศรอบข้างคุณรู้แม้กระทั่ง สภาวะสังคมรอบข้างบรรยากาศของสังคมรอบข้างณตอนนี้นะครับแล้วก็ เข้าถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ดีกว่านะครับ เมื่อเข้าถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ดีกว่ารับรู้อารมณ์ของสถานการณ์ของสังคมรอบข้างได้ดีกว่าเขาวางตัวได้ดีกว่านะครับ ถัดมา ก่อนหน้านี้ ที่เปิดไพ่ก่อนหน้านี้ เขาอยากแสดงออกว่าเขาเป็นคนที่ มี connection ดีมีชาติตระกูลที่ดีใช่ไหม แต่สิ่งที่คุณเหนือกว่า คุณไม่ได้แคร์ว่า คุณจะมีอะไรแบบนั้นหรอกแต่คุณช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนด้อยโอกาส ซึ่งมันเกิดประโยชน์ซะมากกว่าการที่จะมาแสดงออกว่า ฉันเป็นคนดีนะฉันมีชาติตระกูลที่ดีฉันมี connection ที่ดีนะครับมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ คุณไม่ต้องแสดงออกแต่คุณทำเลยนะครับ ถัดมา สิ่งที่คุณเหนือกว่าคือการจัดการด้านอารมณ์ความนิ่งเรื่องอารมณ์ ถ้าเกิดว่า เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่ดูจะ เป็นเรื่องที่จริงจังนิดนึงนะครับความสุขุมของคุณมีมากกว่า คุณมีความสุขุมมากกว่าคุณมีความนิ่ง ในการ รับมือคุณมีความสุขุมในการแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากกว่านะครับ ถัดมา คุณมีเสน่ห์มากกว่า คุณมีเสน่ห์มากกว่า ผู้คน ก็ชื่นชมชื่นชอบคุณมากกว่า ถัดมาครับ คุณเก่งงานมากกว่านะครับ คุณเก่งงานกว่าที่เขาพยายามจะแสดงออกว่าเขาเก่งงานกว่าคุณนะ แต่จริงๆแล้วคุณเก่งกว่านะครับคุณเก่งกว่าแล้วไอเดียคุณก็ดีกว่าด้วยนะครับ ไม่เหมือนใครด้วยคุณ คุณขยันกว่า คุณมีความมุ่งมั่นคุณมี passion ในการ ทำอะไรต่างๆมากกว่านะครับ เหมือนเป็นการขยายเนาะ เหมือนเป็นการขยายความจากใบแรกเนาะ ใบแรกบอกว่าคุณน่ะเจ๋งกว่าทุกๆเรื่องเลยดีกว่าทุกๆเรื่อง เหนือกว่าทุกเรื่อง ทีนี้ก็ มาอธิบาย มาขยายความทีละเรื่องทีละเรื่องไปนะครับ connection ดีกว่า เสน่ห์ดีกว่า มนุษยสัมพันธ์ดีกว่านะครับ ขยันกว่ารุ่งเรืองกว่าอู้ฟู่กว่า มีโอกาส ที่ดีมากกว่าโอกาสที่ไม่เลือก โอกาสที่ไม่หยิบไม่เลือกนะยังดีกว่าเขาอีกนะครับ รับรู้สถานการณ์รอบข้างได้ดี เลยทำให้วางตัวได้ดีกว่า อย่าว่าแต่ชอบช่วยเหลือเลย คุณน่ะช่วยจริงๆ คุณไม่ได้แสดงออกเพื่อให้คนเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส แต่ คุณทำมันด้วยสิ่งที่คุณเป็นจริงๆนะครับ คุณไม่ได้ทำเพราะว่าอยากให้คนเชื่อนะครับ ถัดมาเมื่อเจอเรื่องที่จริงจังนะคุณ นิ่งกว่า คุณควบคุม อารมณ์ คุณแสดงออกได้นิ่งกว่า ได้สุขุมกว่านะครับ คุณมีเสน่ห์มากกว่า คนนิยมชมชอบคุณมากกว่า แล้วคุณก็เก่งเรื่องงานมากกว่าด้วย มีไอเดียที่บรรเจิดกว่าด้วยนะครับ มี passion มีความขยัน ในทุกๆสิ่งที่ทำ มากกว่านะครับ นี่แหละ คือ เรื่องต่างๆ ที่คุณเหนือกว่าศัตรูณตอนนี้นะครับ กับคำถามที่ว่า ตอนนี้คุณเหนือกว่าศัตรูยังไงบ้าง นะ มาเรามาดูกัน ว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณ ไพ่บอกเดี๋ยวเรื่อง สุขภาพเรื่องการเงิน จะค่อยๆดีขึ้นนะครับจะค่อยๆมานะ เรื่องทรัพย์สินเรื่องสุขภาพเดี๋ยวจะค่อยดีขึ้นนะครับ โอ้ เรื่องการตัดสินใจ คุณจะตัดสินใจได้เฉียบขาดยิ่งกว่าเดิม การตัดสินใจการคิดวิเคราะห์ อะไรต่างๆคุณจะทำได้อย่างเฉียบขาดกว่าเดิม ถัดมา อะไรก็ตาม คุณทำได้ดีทุกอย่างนั่นแหละ นะครับ คุณทำได้ดีทุกอย่าง คุณอาจจะสำเร็จมันทุกอย่างก็ได้เพราะฉะนั้น ตัดสินใจให้ดีนะครับมีเวลา อยู่ วันละ24ชั่วโมงเท่ากันตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะทำอะไรตัดสินใจไปแบบไหนเพราะว่า คุณทำสำเร็จมันทุกเรื่องนะครับแต่ก็ต้องทำทีละอย่างใช่ไหมนั่นวางแผนให้ดีนะครับตัดสินใจให้ดี มือขึ้นสุดๆเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย หาความรู้ให้มากๆกระหายรู้ให้มากๆอะไรที่เรากำลัง ลงทุนลงแรงกับมัน ที่เรากำลังพยายามกับมัน ขอให้หาความรู้กับมันมากๆกระหายรู้ให้มากๆทบทวนให้มากๆอะไรที่ไม่รู้แต่มันต้องใช้ก็ พยายาม หาข้อมูลนะครับ มันดีต่อตัวคุณเองนี่แหละ นะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากันกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ